มา ปิดไลฟ์ละน่าจะไม่แหลกละ เราสามารถกระโดดขึ้นไปได้ไหมเนี่ย อ๋อไม่ได้ ได้ไหม
อ๋อ
ไม่ได้ว่ะ เออแล้วไงต่อเนี่ย โอ้ยเหนื่อย
อย่างนี้หรือเปล่า
มีเหนื่อยด้วยนะ มีออกอาการเหนื่อย
อ๋อต้องซ้ายขวา อ๋อเฟ้นต้องซ้ายเดี๋ยวขวาใช่
เอองั้นแหละงั้นแหละ
ทำไมอยู่ที่เดิมอ่ะ
<laughs> ทำไมอยู่ที่เดิมพี่ นั่นแหละโอเค โอ้ยตกเอาใหม่ไหมได้ละ โอเคขึ้นมาละแล้วไงต่อ รีบแก้ puzzle นี้กันเถอะ จะได้ไปต่อ
เอ้ย
อุ้ยเกือบโดน กระจกแตก อ๋อให้โคดี้ขึ้นมาเหยียบเปล่า จะได้ขึ้นมาด้วยได้ นั่นแหละแบบนั้นเลย เยี่ยม กดให้หน่อย เดี๋ยวป้าเมย์ไปเอง อ๋อเดี๋ยวเรากดให้
วายวายวายอ๋อ
ลืมไปว่าโคดี้ต้องมาด้วย
เอาชิบหาย
เอ้าเริ่มใหม่เลยเหรอโอ้โห เริ่มไกลจัด สวยครับ กดไว้ โอเคทีนี้ไปเลย เดี๋ยวเรา teleport ไป ง่ายดี Let's go โอ้โคตรสวย เงยหน้าขึ้นไปดู
อือหือ
อย่างกับห้องอะไรสักอย่าง
นาฬิกา
เออห้องนาฬิกาทราย
บอสอีกแล้วเหรอ
Oh, I don't have a good feeling about this.
โอ้แย่ละ
โอ้เชี่ยต้องหลบ
ไม่ใช่บอส
Me neither.
บอสเข็มนาฬิกา
What? May, you're supposed to calm me down.
เมย์ เธอ ต้อง
Harm you?
ทำให้ฉันใจเย็นลงไม่ใช่เหรอ
Just slice us into pieces.
จะบ้าเหรอ
Okay, if you can't calm me down, please just don't say anything.
ตอนนี้ เรากำลังโดนสับ โดยเข็มนาฬิกา
Just don't trip!
เฮ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วเฮ้ยมีย้อนมีย้อนโอ้โหมีย้อนด้วย
โอ้
เฮ้ยง่ายอยู่นะ หลบได้หมดเลยอ่ะ ชิวๆเล่นตรงโคนเข็มนี่แหละ ฟึบอ๋อ
Doing really well.
เฮ้ย
Keep this up.
นายเก่งมากเลยโคดี้
I'm like a pogo stick.
โอ้เธอก็ด้วย ถ้าเธอไม่ล่วงฉันก็ไม่ล่วง โอ้ยเงียล่วงละ ไอ้เม <laughs> ฮึบ ฮึบ ฮึบอ้อ
ฮึบ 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 ฮึบฮึบ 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 เฮ้ย
We made it!
โอ้ได้แล้วโอ้ละรอด
We made it!
โอ้รอดได้ไงเนี่ย
About time.
เออ ในที่สุดนะ
You get it?
เธอเข้าใจใช่ไหม เออ บุ๋ง บุ๋ง
อ้าว
โดดไปไหม ไม่ถึงวะไปหนึ่ง โอเค กว่าจะถึงได้ เสพบรรยากาศก็มันแล้ว
อ้าวเป็น
กล้องมันชอบหันไปทางนั้นนะ จะได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้
เดี๋ยวรอก่อนครับรอก่อนก็ได้เป็น เข้าไปอีกเข้าไปอีก
ต้องเข้ามาตรงนี้ก่อน
เออนี่ไงนี่ไง
เนี่ยได้ละ
เออแล้วก็รอ
ปะ โอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โคตรเจ๋งอ้าว
What was that?
เมื่อกี้ไม่เจ๋งละไม่ฉันไม่อยากรู้ไม่อยากรู้ว่ามันคือตัวอะไร
No, I don't want to know. Just want to get out of here.
Oh,
อ้า
too late for that.
คงจะกลับบ้านไม่ได้แล้วสินะไปะ ก็อยู่ในบ้านอยู่แล้วเนี่ยเราแค่อยู่ใน นาฬิกาของเรา
เฮ้ย
อุ้ย โอ้โหบอสอีกตัวเนี่ยกระโดด เกาะไว้
เอ้า
<laughs> โคดี้
ไม่
แม่ เอาเริ่มใหม่เลยเหรอ แล้วคือปุ่มแยกกันด้วยนะ เกาะไว้ เกาะไว้โคดี้ ว้าว
Why isn't this part nice like the other ones?
ทำไมเจ้านกนี่มันดูดุร้าย
Keep your eyes on it!
เราเข้ารังของมันไงระวังด้วย ดูท่ามันไว้มันจะทำอะไร เฮ้ยมันจะทุบกระจก
That was close.
Oh man, I am freaking out!
อย่าแล้วอย่าแล้วกระจกแตกกระจกแตก
Oh my god!
โอ้ย
Once again, we're running out of real estate!
อ่ะ อีกแล้วบ้านเราจะแตกแล้ว
We're not trying to hurt you!
ว่าเราไม่ได้มาทำร้ายนาย
Oh, how do we stop it?
อย่าแล้วจะหยุดมันไง ระวัง ไม่ทันละเรียบร้อย <laughs> เหมือนเหยี่ยวเลย โคดี้ทำอะไรสักอย่างสิ ทำอะไรไม่รู้ อะไรก็ได้ เข้าใจแล้ว
Okay,
เอาละ เอาละเมื่อกี้สนุก
we made it.
มากเลย
Nice work, Cody.
เก่งมากเลยนะโคดี้ ขอบใจนะ
Oh, there they are.
อ๋อนี่ไง
Come on.
ไปกันต่อ โอ้โหนาฬิกาสวยมาก และชอบนาฬิกาแบบนี้ ไม่ใช่แบบดิจิตอล เฮ้ยเหมือนลานบอสเลยว่ะ โอ้แย่แล้ว ลานบอส เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ย้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
โอ
โอเค
ว้า
โคดี้ โอ้ โหช่องหลบน้อยลง และเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราไม่มีบ้าน
โอ้
ขวา
โอ้ย
เอ้ยกลางโอเค
อ่ะ
ขวาขวาขวา
เออ
เฮ้ยบ้านแตก
ชิบหาย
แย่ละ โอ้โอ
Is it over?
จบแล้วเหรอ ไม่จบบอสนาฬิกาโกรธแล้ว เอ้ยโอ้ยเสียวเนี่ยสูง โว้ว
What the heck, May?
อะไร เนี่ยเม
What do we do now?
เราต้องทำอะไร
Maybe this is our way out!
บางที นี่อาจจะเป็นทางออกเราก็ได้
To a quick death!
เฮ้ย
ไม่นะ เฮ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วเฮ้ย
เอ้ย
ลากลาก
อ้า
เฮ้ยเกือบไปแล้ว
I am not
เฮ้ยเมโอ้ย
May!
โอ้ยย้อนได้ไงวะ
มันเร็วมากฉันกำลังคิดอยู่
Please!
คิดเร็วๆสิเม เฮ้ยซ้ายล่างโอเค ลองนี้โอเคขวา ลงอุ้ยโอ้โหเกือบไปแล้ว
โอ้ยย้อนเวลา
เดี๋ยว
เฮ้ย อย่าบอกนะ
อีกรอบเหรอ
เหมือนเดิมอ่ะ
โอ้ยมีย้อนเวลาด้วย
What happened?
เมื่อกี้เกิดบ้าอะไรขึ้นน่ะ
You do that, Cody?
โคดี้นายทำเหรอเปล่าสักหน่อย
No,
ไม่
clock tower is messing with.
น่าจะไอหอนาฬิกานั่นน่ะ ใช่มันแกล้งเราเว้ย
เฮ้ยทำไงอ่ะ
อุ้ยโอ้ยระเบิดระเบิด
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมันแยกมันแยก อ๋อทำลายนาฬิกาทำลายนาฬิกา
เกินไปเกินไป เกินไป
โอ้แย่ละแย่แล้ว เออเร็วเร็วเร็วทุบนาฬิกาทุบนาฬิกาพี่ เหมือนเราติดลูปอยู่อะ
Break all the clocks!
ทุกไงอ่ะ
That's our ticket out!
ทุบไม่ได้ว่ะเหมือนต้องรอให้ระเบิดลง โอ้ย
อ่า ต้องรอให้ระเบิดลง
ใช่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  โอเค เหลือเรือนเดียวละ
ไม่ก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆวะ
เออมันเพิ่มเรื่อยๆดูดิ หมด เฮ้ยมันโกรธมันโกรธ โอ้โหตัวอะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห เกมแบบนี้มีเอฟเฟกต์ระเบิดขนาดนี้ ไม่ได้การแล้ว โอ้ยโคดี้ถือเวลาไว้อยู่เหรอ
Cody?
โคดี้
Are you okay? Are you doing this?
นายทำงี้เหรออ้าว
Cody? Are you okay? Are you doing this?
โดดไม่ถึงแน่เลยวะ
Yeah!
ค่อยๆเล่นกัน
Well, I'm trying my best.
ใช่
I
ตอนนี้ฉันกำลังคุมกาลเวลาอยู่
don't know how long I can hold it for.
ยิ่งกว่าซาวารุโดะ
เลยนะเฟ้นถึงแล้ว
โอเค
หวังว่าจะถึง
ไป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 เลยไปเลย บุโคเท่อะ
อันไหนอ่ะ อันนี้ปะอันนี้ปะ
อันนี้แผ่นนี้เดี๋ยวเราโดดไปละ ไปต่อเลยไปต่อเลย
เออ
หมุนเลยหมุนเลย แผ่นหน้านี้ โอเคแล้วต้องหมุนย้อนปะ
เออ
หมุนย้อนหรือหมุนไปอ่ะ อ๋อหมุนไป เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นี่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  อ๋อเป็น
เอ้ย
เออ เฮ้ยอ๋อ
แผ่นนี้แหละแผ่นนี้แหละโอเค ไปต่อไปต่อ ต้องขึ้นไปเหรอแล้วนึกว่าต้องไปหอนาฬิกาสิโอเค อ่ะไปต่อเลย
Hurry, May!
เร็วเม
This is getting tough!
มันใช้พลังใช้เยอะมากเก่งมากคนนี้
ไหนอ่ะ
หมุนตอน ยังไม่เห็นวี่แววเลย
อันนี้ป่ะ ซ้ายซ้ายอะ
ใช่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 ใกล้หน่อยใกล้หน่อย โอเค ไปต่อ หน้านี้ เหมือนเราจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะ ไปอีกไปอีก โอ้ยอันนี้ย้อนโอเค ตอนนี้พี่แน่ดูจอเราอยู่ก็เลยรู้ใช่ไหม ไงต่อวะ เอ้ยอันเมื่อกี้โอเค ไปต่อ อันนี้มันอันเดิมป่ะหรือว่าอันใหม่อันใหม่เนาะ หลัง ใกล้ละใกล้ละ ไปต่อ เอ้ยเอ้ยอันนี้นี่ ถึงไหมเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วอันนี้แหละไปเลยไปเลยเลย
โอเค
แล้วก็อันนี้ ทำไมเหมือนวนไปวนมาเลยวะพี่
เออนั่นดิ
ไปต่อไปต่อ ไงต่อเนี่ย อันนี้เป็นไฟ
มีไม่มีทางไหม เฮ้ย เฮ้ยมันมาทางเดิมเหรอเพชร
เออทำไมเหมือนที่เดิมเลยอะ
ใช่
ถ้างั้นกลับไปไหม เอาละเอาละงงละงงละ โอเคไปต่อไปต่อ เวลาเดินใช่ไหมอ่ะเดินเดิน นั่นแล้วแน่ต้องขึ้นไปตรงนั้นแน่เลยอะ ย้อนใหม่ ใช่ไหมเหมือนเริ่มใหม่เลยอะ What
เออ
โอ้ my bro my bro ละตอนนี้มึนจัด อ่ะไปอีกรอบ เออเหมือนเริ่มใหม่จริง ไปต่อเลย เกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย แล้วไงต่ออันนี้คือสุดแล้ว
เฟนมีอยู่เฟน
ออกไปนี่ โอเคตอนนี้ยังไม่ไปไหนนะ รอให้ขึ้นเลยไหม
น่าจะ
อ่ะไปต่อเลย
ไม่ได้ไปที่เดิมหรือเปล่า
เอ้ยทำไมมันเหมือนวนเลยอ่ะ ไม่อันนี้ถูกแล้วมะ
แป๊บนึง
อ่ะลองไปสุดเลยดูมันจะไปไหนอันเนี้ย เหมือนเราต้องดูเวลาก่อนว่าแต่ละชิ้นส่วนมันจะพุ่งไปไหน ไม่อันนี้คือทางที่เรามาเมื่อกี้มันวนไปวนมา
เดี๋ยวเราดูก่อน
เออลองเลื่อนเลื่อนเล่นเล่นดู
โอเคเฟนดูนะ
แล้วน่าต้องไปประตูนั่นแน่เลยแบบเห็นประตูที่เรามองอยู่ไหม แต่ตอนนี้มันยังไม่มีอันไหนที่ไปได้ เลื่อนสุดลงสุด ดูซิอันไหนอยู่ใกล้สุดวะ
เฮ้ย อันไหนอะ ไหนนะเฟนลองไปดูที่ประตูอะ ลองดูที่ประตูนะเดี๋ยวจะอันนั้นให้ดู เฮ้ยนี่หรือเปล่าต้องต่อยไต่ไปหรือเปล่า
อันไหนเหรอ อันนี้เหรอ
ไหนอะต้องไปทำยังไงอะเฟน
เอออันนี้ก็ได้มาไปต่อเลยไปต่อเลย เอาวะอันนี้แน่เป็น puzzle ที่ติดนานสุดละดูทรง
ต้องหา
เอาไหมเอาไหมเอาไหมหยุดหยุดหยุด
ต้องหาก่อน มันจะเป็นที่เดิมนะเฟน
ก็เรา เออมันเหมือนวนเลยเนาะ อ่ะลองไปต่อด่วน
ใช่ใช่เหมือนเป็นที่เดิมเลย
ไปให้สุดเลย ไม่ใช่ย้อนต้องเดินตรง
เฮ้ย อันนี้มันย้อนนี่
มันย้อนมันย้อนเราห้ามย้อน ดูกันแล้วไงต่อเนี่ย อันนี้คือเวลาสุดแล้ว
น่าจะไม่ใช่นะเฟน
เหมือนไม่ใช่เลย งั้นเรามานี่นะ ไปต่อเลย ไปให้สุดไปให้สุด
เฮ้ยหรือว่าต้องโดดเข้าไปนู้นหรือเปล่า
ไม่มีอะไรให้ก่อเลยอะ แต่นี่ก็ไกลสุดแล้วนะ
เออมันน่าจะเฟ้นน่าจะโอ้โหยากอยู่นะ
ไหนลองย้อนใหม่สิ ลองไปนี่นั่น <laughs> โดดไม่ถึง
อ่ะ
กล้องเรามันมองอะไรก็ไม่รู้อะดูมุมกล้องเราดิมุมกล้องเรามันหันอัตโนมัติเลยนะ เหมือนมันไกด์เราอะ เนี่ยมันไกด์เราอะ
ไหนอ่ะ อ๋อเหรอ
เออมุมกล้องมันไกด์เราเนี่ย
เอาดิ ไกด์ก็จัดเลย
ก่อนหน้านี้เราหันเองตลอด อ่ะ ไปต่อไปต่อ
ในมุม มันไกด์ใช่ป่ะเนี่ยนี่นี่เหรอ
ใช่เนี่ยมุมกล้องมันหันมานี่เอง
เออ
เอ้ย เว้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ
โอเคโอเค
ตัวกูวับวับ
อ๋อมันไกด์เหรอ
อ๋อนี่มันไกด์จริงด้วย
เอออ่าฮะ
โอเคถึงว่างงๆ ติดเป็นชั่วโมงเลยตอนเนี้ย
ต้องโดดไปข้างล่างเนี่ยเหรอล่างเนี่ยเหรอ
แล้วก็อันนี้
เอ้า
ได้ละได้ละไปต่อไปต่อ
เอ๊ะ
ลงลงลง
แปลกๆนะเฟส
ปล่อยลงปล่อยลง เข้าใจละเราต้องไปเกาะรังข้างล่างนู้นนี่ไง
นี่ไง
มันคืออันนี้แหละที่เราผ่านตั้งหลายรอบแล้ว โอ้ โคดี้แน่ แขนหักไปแล้ว <laughs> โคดี้
โหต้องทำเองเหรอ
ทำเองว่ะ
Take this, fuck!
เอาไปแดกซะ โอ้ยโคตร epic วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่ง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 
ว้า
ระวังตก โคดี้ระวัง โอ้ไม่เงยระเบิดโคตรใหญ่เลย
โอ้ my god
ว้า โอ้ยแสบตา เอ้ยไม่ฉันรู้สึกแปลกๆเหมือนกัน
I've had enough of you, clock!
ยอมแพ้ซะเจ้านาฬิกา เออ <laughs> อุ้ยย้อนเวลา
<laughs> เฟสเดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะหิวอ่ะ
โอเค
หรือจะพอกันแค่นี้เราค่อย กลางคืนดึกๆค่อยต่อ
เดี๋ยวพอแค่นี้กันก็ได้
อ่า
มากินมาแล้วแหละ
เราจบนาฬิกาก่อนไหมหรือว่าไงเราดูก่อนนี้จะจบตอนไหน
ใช่ เออรอเข้าแมปใหม่
ใช่ใช่ใช่ เหมือนจะจบแล้วนะใกล้จะจบแล้วนะ
อันนี้อะไรวะ ว้าว
Ah, great teamwork!
เก่งมาก
Your relationship is now more in sync.
ทีมเวิร์กดีมาก ความสัมพันธ์ของพวกนายเนี่ยคือแบบกลับมาเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมรู้สึกใช่ไหม
Feel it, huh?
เนี่ยจูบได้เลยเนี่ย
I feel stuck.
Hey,
เหมือน ติดกับ
you gonna keep up your end of the bargain, Mister
เมื่อไหร่จะเลิกบ่นสักที นะ
Book of Truth?
ไอ้หนังสือ
Ah,
อ๋อก็ได้ก็โอเคครับ
okay. Wanna go?
อย่าไปแบบนั้นใช่ไหม
Okay. You like it?
เออใช่เออเออ
Yeah. Okay. Uh-huh.
ใช่อ่ะฮะ
Okay, let's do it!
เปลี่ยนแมป อ๋อนี่คือเมื่อกี้เราอยู่ในนี้
โอ้โห
<laughs> นาฬิกาเล็กแค่นี้แต่แบบ
โคตรใหญ่
สู้กันยิ่งใหญ่มาก ฮะ
Mum, it's working!
แม่ มันได้ผล
Our cuckoo clock is working again.
นาฬิกาคุกกู้ได้แล้ว กลับมาใช้ได้แล้วอ่ะโปรดีเสีย มีรอยฝุ่นด้วย
This will make Mum happy. She likes it when things are on time.
แม่ชอบมาก เวลาอะไรมันตรงเวลา เป็นคนเจ้าระเบียบ โอ้ โดนล็อกอีกแล้ว
Letter piece number 1.
จบไปแล้วจดหมายชิ้น
โอ้ย
Uno.
ที่หนึ่ง
3 pieces to go.
เหลืออีก 3 ชิ้น
Are you ready for piece number 2
อยากจะ เล่นต่อไหม
and lesson number 2?
แล้วก็บทเรียนที่ 2ไม่
No. Good.
ดีมาก
Ah! What else besides love
มีอะไรที่ต่างจากความรัก
couples get together?
ที่ทำให้พวกเราอยู่ด้วยกันตลอดไปเด็กๆไงงานแต่งงาน
Yeah, No!
ไม่ใช่
Attraction!
ความดึงดูดยังไงล่ะตาดา
Pulls people together.
มันดึงทุกคนเข้ามาหาด้วยกัน
Need attraction. We're getting divorced.
เราไม่ต้องการความดึงดูดเราหย่ากันแล้ว
Ha! That's because you lost it.
อ๋อเพราะว่า พวกเธอขาดไปไงล่ะแต่ไม่ต้องห่วง
Don't worry. I'll help you find attraction again.
เดี๋ยวฉันจะหาความดึงดูดให้พวกเธอเอง
What are you doing? You don't like it?
ทำอะไรเนี่ย
No.
ไม่ชอบใช่
Okay, okay.
ก็ได้ก็ได้
Your opinion.
ฉันจะเก็บไปคิดเลยแล้วกัน <laughs> ก็ไม่ชอบก็คือไม่ชอบไงแหม
Oh.
วู้ฮู้ เฮ้ยนี่ไง ได้มาเล่นสกีได้มาเล่นไอซ์สเก็ตละ ความ ดึงดูด
Attraction is like a magnet, but you need both poles.
เปรียบ เสมือนแม่เหล็ก
North, south,
แม่เหล็กสองขั้ว
plus, minus,
เหนือใต้ บวกลบ
Cody, mate.
โคดี้เม
Yeah!
ใช่
This magnet will help you rediscover the attraction you once
แม่เหล็กนี่แหละจะช่วยให้พวกเธอค้นพบความดึงดูดของทั้งคู่
felt for each other.
ที่หายไป
Yeah!
ย่า
One is plus, one is minus.
ขั้วหนึ่งบวกขั้วหนึ่ง ลบ
That's not how it works. A magnet always has both poles.
นั่นมัน ไม่ใช่ แม่เหล็กมันมีสองขั้วตลอด
Not these magnets.
<laughs> ไม่ใช่
Come on!
สำหรับแม่เหล็กนี้
Whoa! Hey! Bye-bye! What the? Hey, where'd he go? What?
Hey.
Why does this place look so familiar?
ทำไมที่นี่คุ้นๆอย่างเลยอ่ะใช่ไหม
Oh, wait!
โอ้ยฉันจำ ได้นั่นไง
Hey, you recognize that mountain?
Yes!
จำภูเขานั่นใช่ไหม
This is where we had our first skiing trip together.
นี่แหละ ที่เรามาเที่ยวสกีด้วยกันตอนแรกๆเลยอ่ะที่เราคบกัน
Hola, little ones.
สวัสดีตัวเล็กๆโอ้บ้าเอ้ย
No. Stuck inside that snow globe we bought there.
เราติดอยู่ใน snow globe
Get to the top of the mountain to receive your next piece of the letter.
ขึ้นไปยอดเขา นั่น เพื่อไปเอาชิ้นส่วน จดหมายต่อไป
Yeah, what if we freeze to death trying to get there?
โอ้ยหนาวจะบ้าตายแล้ว
Use your magnet powers and the attraction will warm you up, baby.
ใช้พลังขั้วแม่เหล็กของพวก แกสิ
Uh-huh, yeah, you feel that?
และความ ดึงดูดจะทำให้นายอุ่น
Mwah, mwah, mwah. You just feel the warmth?
นั่นแหละไหม ความอบอุ่นแห่งความรักอ่ะ
Mwah, you like?
จุบจุบจุบ จุบ
What's wrong with that guy?
He's obscene.
มันเป็นบ้าอะไรเนี่ย มันเพี้ยนไปแล้วแน่เลยอ่ะ
โอ้ยเราจะพอ part แค่นี้ไหม
Ooh,
โอเค
เฟรนเดี๋ยวตอนดึกค่อยว่ากัน
chilly.
ได้ตัด part แค่นี้
Yeah, let's get moving. That'll warm us up.
Yeah, and maybe we can warm up somewhere inside along the way.
ติด puzzle เมื่อกี้โคตรนานเลยเนาะ
Oh, sure.
อืม
Hope so.
โอเคออกเลย
อันนี้พอดปะ
ใช่พอดอ่ะออกเลยออกเลย
โอเ ค
Return to main menu เพลงเพราะมาก It Takes Two ตัด part ไปเท่านี้